สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาพูดคุยประเด็นเรื่อง เปิดข้อกฎหมายนะครับอุทยานสั่งจับปรับนักท่องเที่ยวส่งเสียงดังนะครับแน่นอนว่าตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองห้าหกสองนั้นเป็นกฎหมายใหม่นะเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันนี้แหละนะหลักใหญ่ใจความหรือสาระสำคัญก็คือว่า ในแต่ละครั้งครับที่พวกเรา ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันก็ดีนะ ปัญหาหนึ่งที่มักที่จะพบเห็นได้บ่อยบ่อยครั้งและเด่นชัดเป็นรูปเป็นร่าง นั่นก็คือเรื่องอะไรครับการส่งเสียงดังก็ดีครับไม่ใช่บอกว่าการส่งเสียงดังมันดีนะครับ <laughs> นะครับแซวเล่นครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะก็ดี สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเรียกว่าสาเหตุ ขั้นต้นนะครับสาเหตุขั้นพื้นฐานครับ ที่จะเป็นต้นตอปัญหาต่างๆและล่าสุดทาง อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับก็ได้มีมาตรการนะครับมาตรการโดยอาศัยอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายเขียนไว้นั่นแหละครับก็คือตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองห้าหกสองครับ มาตรา ยี่สิบ เขาบอกว่า หลักใหญ่ใจความของมาตรา ยี่สิบ นี้เขาบอกว่าบุคคลซึ่งเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งได้สั่งให้ปฏิบัติ นี่คือสาระสำคัญของมาตรา ยี่สิบ พรบอุทยานแห่งชาติฉบับใหม่นี้นะครับ นะครับโดยมีการ จะบอกว่ายังไงครับเชือดไก่ให้ลิงดูหรือว่า ใช้มาตรการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดหรือเปล่าจะใช้คำไหนดีนะครับแต่มีการ จับปรับสั่งจับปรับนักท่องเที่ยวครับเล่นกีตาร์ส่งเสียงดังรบกวนครับเป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวรายอื่นๆครับ เกิดมีความรำคาญนะครับซึ่งก็ได้มีการเปรียบเทียบปรับโดยถูกต้องตามกฎหมายตามพรบอุทยานนั่นแหละครับ โดยอาศัย มาตรา ยี่สิบ นี้ ดังนั้น ทางอุทยานแห่งชาติเขาก็มีการเปิดเผยออกมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามระเบียบของ กรมอุทยานระเบียบของอุทยานแห่งชาติเนี่ยพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงดังการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในเขตอุทยานนะครับโดยแนวทางแรกเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาดูว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เปรียบเทียบปรับในทันทีทันใดครับเขาจะมีมาตรการเหมือนกันครับมาตรการแรกก็คือการว่ากล่าวตักเตือนก่อนครับหลังจากนั้นหากยังฝืนทำอยู่ก็จะใช้การเปรียบเทียบปรับและขั้นเด็ดขาดเข้มงวดก็คือเชิญออกจาก นอกเขตอุทยานแห่งชาติทันทีครับนี่คือมาตรการตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพศสองห้าหกสองครับตามมาตรา ยี่สิบครับตัวนี้ก็ยังฝากเตือนไปยังนักท่องนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยว พื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับก็ ระวังไว้นิดนึงนะและปฏิบัติตามระเบียบที่พนักงานเจ้าหน้าที่เขากำหนดไว้แล้วกันนะครับ